ท่านผู้ชมมองเนี่ยเรามองผ่านมอนิเตอร์มองกันด้วยตาเนี่ยเวลาไปวิ่งใน track มันตรงนะ
ครับ
แต่อยู่ในรถนี่แม่งเหวี่ยงเป็นงูเลยนะครับ
เพราะว่ายางที่ใช้นี่ไม่ธรรมดา
ใช่เพราะยางข้างหน้าเนี่ยแก้มยางเนี่ยมันไม่มีใยเหล็กครับมันคือผ้าใบครับแล้วนั้นยิ่งความเร็วสูงๆที่โก้บอกก็คือยางมันจะเดฟขึ้นแล้วคันนี้ยิ่งเร็วมันก็ยิ่งพลิ้วครับ
ถูก
คือยางพวกนี้ถ้าความเร็วถึงเนี่ยมันก็นิ่งแต่ถ้าความเร็วไม่ถึงเนี่ยหรือ speed ไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันย้วยเละเทะเลยนะครับ
นอกจากเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์แล้วเรื่องของความสามารถหรือว่าทักษะในการขับขี่ของนักแข่งสำคัญ
สำคัญมากๆกว่าจะขี่ได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหต้องผ่านประสบการณ์มาเยอะพอสมควรเลย ไม่มีใครแล้วกระโดดออกมาเก่งเลยน้อยคนครับที่เป็นพรสวรรค์มาจาก แต่อ่อนแต่อ่อน ผ่านการฝึกผ่านจากการแข่งขันครั้งนี้
ตากล้องแล้วตากล้องระวังด้วย
เรียบร้อยครับแจกช่างภาพไปแล้วครับ
ไปครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเขาด้วย
คุณออยครับตลก
อยู่ยังอยู่
เลิฟแจ็คไทยฝาก follow กันด้วยนะครับ
ครับผมอินสตาแกรมของเขา
คุณออยก็เป็นประธาน Facebook ก่อนนะครับก็จะ capture รูปจากเมืองนอกมาลงซะส่วนใหญ่
แล้วก็ให้เครดิตตัวเองขอบคุณมาก
ใช่ครับแล้วก็เครดิตตัวเองครับเลิฟแจ็คไทยโปรเบิร์ตสวัสดีครับพี่เบิร์ต
เบิร์ดฟาฮันเตอ่ร์นี่
นี เบิร์ตมาเตอร์พี่ชายผมครับ
โปรไฟล์ความรถแบบ manual
กลางวันก็จะคุยเรื่องเครื่องยนต์ส่วนกลางคืนครับโพสคลิปโบ
ใช่ครับผม
ไอ้18บวกโซน18มึงขนาดนั้นเลยโปรเบิร์ต คือจะแชร์ไม่เลิก
แล้วทำไมคุณรู้
ก็ดูกับมันนี่แหละ
ครับผม
ยืนมองหน้าผมอ่ะเรื่องจริงพี่เบิร์ตจริงไหมล่ะโซน18คิดเด็ดถุงเหรอผมมันตัวดีเลยย่ะผมดู กดไลค์ผมกดไลค์ผมกดไลค์พี่ใช่ผมสู้กันผมกดไลค์ ใช่ไงไอ้คนเลิกผมก็ดู
โอ้ยโอ้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นมันดิ้นไหม
ยากนะยากนะ
เห็นมันดิ้นไหม
ต้องเลี้ยงนะ
10.1 ไหม
เวลา
9.948 เฮ้ยมันวิ่งก้าวมันก้าวตลอดเลยเว้ย
ไม่ธรรมดา
เหมือนมันได้ทรงแล้วมันก็ทรงดีเลยเว้ย เอาเลยครับได้204.2นะครับ